สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็มี พืชสมุนไพรไม้มงคลมาอวดกันนะคะ ดูแล้วใบเหมือนใบบัวเลยนะคะ ตอนนี้มีชื่อว่าบีโกเนีย ว่านสบู่ส้มนะคะ เป็นไม้ไทยแต่โบราณนะคะ เป็นพืชสมุนไพร เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ นี่ตอนนี้เขาเริ่มมีดอกนะคะนี่ค่ะ เป็นดอกสีขาวเล็กๆนะคะ อุตส่าห์ออกมาให้ชมนะคะ ว่านสบู่ส้มหรือว่าบิโกเนีย เป็นไม้อวบน้ำนะคะ ใบก็คล้ายใบบัวนะคะ นี่ค่ะ กลมๆมีหยักตรงมุมก้านนะคะ หรือว่าหลังใบนะคะ หลังใบจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีแดงอมม่วงนะคะ นี่ค่ะ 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 ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มเขาจะเป็นใบข้างในจะเป็นสีเขียวเลยนะคะ อันนี้เพิ่งจะเอาออกแดดได้2 วันเองนะคะ แล้วก็เช่นกันนะคะ หัวเง่าเขาเดี๋ยว จะหมุนให้ดูนะคะ นี่ค่ะ หัวเง่าเขาแบบนี้นะคะ ทั้งต้นทั้งใบทั้ง ก้านเขานะคะ จะมีรสเปรี้ยวนะคะ ประโยชน์ของคนโบราณเขาจะปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ ป้องกัน หรือว่าแก้ เสนียดจังไรจันไรสมัยโบราณนะคะ เขามีความเชื่อกันมาแบบนั้นนะคะ คนโบราณแทบจะทุกบ้านนะคะ เขาจะปลูกหรือว่าหามาปลูกกัน แต่ก็หายากนะคะสำหรับ ต้นว่านสบู่ส้มนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อของคนโบราณนะคะ ที่เขาสามารถ ที่จะรู้อะไรมากกว่าคนสมัยใหม่ แล้วก็คนสมัยใหม่มักจะไม่เชื่อหาว่าไร้สาระบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่คนโบราณ ถ้าเป็นรุ่น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ถ้าอยู่ปัจจุบันนี้ก็อายุ100 กว่าปีนะคะ เขาจะเชื่อกันมาแบบนั้นนะคะ ว่าปลูกต้นว่านสบู่ส้มไว้หน้าบ้าน เพื่อป้องกัน สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลที่จะเข้ามาในบ้าน หรือว่าที่มีอยู่ในบ้านสามารถที่จะ มีอิทธิคุณไล่ออกจากบ้านได้นะคะ เพื่อ ความอยู่เย็นเป็นสุขของคนในบ้านนะคะ เขาก็จะหามาปลูกกันไว้ และก็หัวเง่าของเขานี้ถ้าเรากินบ่อยๆนะคะ อันนี้ก็ นี่ค่ะ หัวเง่าเขานี่ค่ะ ข้างล่างนี่นะคะ ถ้ากินบ่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่เป็นหัวเง่าของเขานี้ ถ้ากินบ่อยๆ จะทำให้อยู่ยงคงกระพันนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นยาอายุวัฒนะด้วยนะคะ เป็นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่า มีความ เป็นมงคลเป็นสมุนไพร เป็นอะไรได้หลายๆอย่างนะคะสำหรับคนที่ มีความเชื่อสำหรับแล้วก็มั่นใจสำหรับคนโบราณนะคะ ก็มักจะมีสิ่งดีๆที่เป็นมงคลเป็นต้นไม้ หรือบางคนไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความคิด หรือความพึงพอใจของแต่ละคนอันนี้ก็ บ้านไร่ของพยอมก็นำมาให้รู้จักกันนะคะว่านี่คือ ว่านสบู่ส้ม